สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้พี่ข้าวจะมาแนะนำ ในการใช้โทรศัพท์ สองหน้าจอ มาดูกันเลยค่ะว่าจะทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราก็มาที่หน้า สำหรับโทรศัพท์รุ่นเวอร์ชัน7 ค่ะ เราก็มาตรงที่เหลี่ยมซ้ายมือค่ะ ขีด ก็กดเข้าไปเลย แล้วเราเคยไป ดูอะไรแล้วก็กดตรงที่เราเคยเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเปิดในมุมมองแยกหน้าจอค่ะ เนี่ย ก็กดคำว่าเปิดในมุมมองแยกหน้าจอ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะขึ้นให้แบบนี้ เขาก็จะเล่น เนี่ยเราก็ดู ส่วนข้างล่างนี่เราก็ ดู เราก็แยกขึ้นไปได้ค่ะ เลื่อนได้ เนี่ยข้างล่างเราก็ดูว่าเราจะเล่นอะไรบ้าง หรือว่าเราจะดู YouTube เราก็ กดเข้าไป YouTube ได้ เนี่ยค่ะเราก็ดู YouTube ของเรา ส่วนข้างบนเนี่ยเราก็เลื่อนดูไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไปได้เรื่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าไปดูอะไร พี่ข้าวก็มาแนะนำ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยง่ายๆในการใช้โทรศัพท์สองหน้าจอ ในเครื่องเดียว สำหรับรุ่นเวอร์ชั่น7ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะก็เข้าไปตรงขีดซ้ายมือ ก็เลือก กดตรงนี้ ที่เรา เคยดู ก็จะมีเปิดในมุมมองแยกหน้าจอ พอเราอยากดู อีกอันนึงเราก็เปิดเข้าไปค่ะ ก็จะเป็น สองอย่างในเวลาในจอเดียวกันค่ะ ง่ายๆค่ะน้องๆทำได้ไม่ยาก ก็พี่ข้าวก็มาแนะนำสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้พี่ๆน้องๆได้รู้ว่าการเล่น สองหน้าจอในเครื่องเดียวสำหรับเวอร์ชัน7ทำยังไง ก็แค่นี้ค่ะ พอเราจะออกเราก็เคลียร์ กดกากบาทตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเคลียร์ให้เลยก็จะไม่มีอะไรค่ะ เนี่ย ก็ง่ายๆค่ะพี่ข้าวก็มาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้ ทำ เผื่ออยากจะเล่นแบบสองหน้าจอค่ะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ